สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ เพื่อนๆใน Facebook และกลุ่มต่างๆใน Facebook และ YouTube นะครับและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมนพภูมิแซ่ตั้งผมเป็นพ่อค้าซื้อขายพลอยมาหลายสิบปีวันนี้ผมขอนำเสนอท่านผู้ชมนะครับก้อนพลอยทับทิมสตาร์ธรรมชาติ ของประเทศโมซัมบิกทั้งสองก้อนนี้นะครับนะครับซึ่งเป็นก้อนใหญ่มากนะครับอันนี้สีชมพูอมม่วงนะครับทั้งสองก้อนนี้นะครับเดือดสตาร์สวยงามทั้งสองก้อนนะครับ ซึ่งเป็นก้อนใหญ่มากนะครับหายากมากนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมนะครับ ผมจะชั่งน้ำหนักให้ท่านผู้ชมชมนะครับก้อนนี้นะครับ หนักถึงสองโลสามขีดนะครับเรียนท่านผู้ชมแล้วข้อสำคัญนะครับถึงจะก้อนใหญ่เช่นนี้นะครับ เนื้อพลอยก็โปร่งใสนะครับท่านผู้ชมดูขอบขอบได้นะครับนะครับเพราะเพราะคนนี้มันก้อนใหญ่มากนะครับสองโลสามขีดหมื่นหนึ่งพัน หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยกะรัตเศษนะครับนะครับ หายากมากนะครับ <coughs> ที่จะมีก้อนพลอยทับทิมสตาร์ก้อนใหญ่เนื้อพลอยโปร่งใสส่วนก้อนนี้นะครับ หนักถึงสองโลครึ่งนะครับ นะครับใหญ่มากนะครับเรียนผู้ชมท่านผู้ชมดูนะครับความพิเศษสุดตอนนี้อีกนะครับ เนื้อพลอยโปร่งใสนะครับดูขอบขอบนะครับ เท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่ากะรัตนะครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมชัดเจนนะครับถึงก้อนใหญ่เนื้อพลอยก็โปร่งใสนะครับ เรียนท่านผู้ชมนะครับก้อนพลอยทับทิมสตาร์ทั้งสองก้อนนี้นะครับถือเป็นหนึ่งเดียวในโลกทั้งสองก้อนนะครับ ที่หาไม่มีแล้วนะครับเพราะก้อนหนึ่งหนักถึงสองโลเศษๆและสองโลครึ่งนะครับนะครับ หาไม่มีแล้วนะครับนะครับ ท่านสนใจนะครับเชิญไปเสริมบารมีดีนะครับนะครับ นะครับผมไม่ต้องบอกสรรพคุณนะครับเอาไปตั้งโชว์สวยงามเสริมบารมีดีนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมนะครับมาชมคลิปวิดีโอก้อนพลอยทับทิมสตาร์ธรรมชาติทั้งสองก้อนนี้นะครับ นะครับสนใจก็โทรศัพท์ติดต่อผมได้นะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้าและ ศูนย์ เก้า เก้า หก หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด เก้า สี่นะครับผมอยู่กรุงเทพและเรียนท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมต้องการก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติทับทิมสตาร์นะครับเรียนผู้ชม ผมมีจำนวนมากนะครับต้องการทำหลังเบี้ยหรือแกะสลักผ้านะครับ มาหาผมได้นะครับผมมีจำนวนมากนะครับมีโลหนึ่งหลักพันหลักหมื่นนะครับหลักแสนหรือหลักล้านมีให้ขั้นและแต่งบขั้นนะครับนะครับสนใจก็โทรศัพท์ติดต่อผมได้นะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า และ ศูนย์ เก้า เก้า หก หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด เก้า สี่ นะครับผมอยู่กรุงเทพฝั่งธน และเรียนท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมที่มาชมคลิปวิดีโอก้อนพลอยทับทิมสตาร์ธรรมชาติทั้งสองก้อนนี้นะครับ นะครับถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งผมยังมีสิ่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อถาม Google ถึงถึง สามสิบเจ็ด อย่างนะครับเลยเฉพาะก้อนพลอยทับทิมสตาร์ธรรมชาติเช่นนี้ใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อถาม Google นะครับ นะครับก็นำมาจาก YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งมาลงหน้าหนึ่งดวนก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกก้อนใหญ่ที่สุดในโลกท่านผู้ชมนะครับเขาก็นำมาจาก YouTube ผมนะครับลงหน้าหนึ่งว่าใหญ่ที่สุดในโลกสองรายการแล้วนะครับดวนทั้งภาพปานบางต่างแก่ด้วยราชาแห่งพลอยนะครับไม่ว่าทับทิมธรรมชาติหรือทับทิมสตาร์เช่นนี้นะครับเรียนท่านผู้ชมนะครับอยู่ใน YouTube ผมถึงสามสิบห้าองค์นะครับยี่สิบสามนะครับนะครับโดยเฉพาะพระปานต่างๆนะครับที่นะครับ ที่แก่ด้วยพลอยทับทิมธรรมชาติทับทิมสตาร์ไพลินสตาร์นะครับเจ้าแม่กวนอิมมีถึงสี่องค์นะครับพระพุทธก็มีถึงสี่องค์นะครับพระสังใจมีถึงหกองค์นะครับเลยเฉพาะพระทิเนมีถึงสิบแปดองค์นะครับแล้วก็พระหลวงปู่ทวดสององค์นะครับองค์เทพองค์สิวยุยืนอีกหนึ่งองค์นะครับรวมหมดสามสิบห้าองค์อย่าลืมนะครับไม่ควรพลาดนะครับนะครับไปดูเป็นบุญตาได้นะครับผมถ่ายไว้หกร้อยกว่าคลิปนะครับนะครับแล้วก็ยังมีสิ่งที่เป็นหนึ่งเดียวในจำนวนมากนะครับอย่าลืมนะครับไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งนะครับได้ดูสิ่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อถาม Google ลงหน้าหนึ่งนะครับหาที่ไหนในโลกนี้ดูไม่มีนะครับโดยเฉพาะพระปานต่างๆแก่ด้วยราชาพลอยทับทิมชาติทับทิมสตาร์สามสิบห้าองค์แล้วก็ก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกใหญ่ที่สุดในโลกและทับทิมสตาร์นะครับไม่ควรพลาดนะครับไปติดตามดูเป็นบุญตาได้นะครับผมรับประกันไม่มีที่ไหนในโลกนี้จะใหญ่กว่านี้นะครับอย่าลืมนะครับไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งนะครับดูเป็นบุญตาได้นะครับ